สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนู แกงเห็ดรวมมิตรจ้า มีเห็ดระโงก เห็ดหน้าแหล่หน้ามองพี่น้อง ปนกันจ้า สารพัดเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เฮาก็ใส่น้ำจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าจักหน่อยแกงน้ำเห็ดจะออกจ้า ใส่บักพริกลงไปจ้าพี่น้อง ตามด้วยเกลือจักหน่อยพี่น้อง เพื่อเพิ่มความนัวให้กับแกงเห็ดของเฮาจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ผู้ใดบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย ส่วนเฮาก็จะใส่ประมาณ 2 ทัพพีนี่ล่ะจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่ตะไคร้หั่นลงไปจ้าพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยจ้า พอแกงเห็ดเฮาเริ่มเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่ส้มใบออบแอบลงไปจ้า ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายจ้า อันนี้ใส่แทนผักติ้วก็ได้จ้าพี่น้อง เป็นส้มที่ว่าเป็นเครืออยู่ตามภูตามผาที่เฮาไปหาเห็ดนั่นล่ะจ้า เกิดนำภูเด้อจ้าส้มอันนี้ 1 ปีก็เกิดหนึ่งครั้งพี่น้อง ยามเห็ดเพิ่นก็จะเกิดให้เฮามาเพื่อว่าสิได้ใส่แกงเห็ดนี่ล่ะจ้า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นส้มออบแอบจ้า แต่ว่าทางอื่นบ่ฮู้เอิ้นหยังเนาะจ้าเนาะ อันอาจจะเอิ้นบ่คือกันจ้า อันนี้ใส่แทนส้มผักติ้วก็ได้จ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่มีผักติ้วเนาะ ไปเก็บเห็ดนำภูนำผาเห็นก็ดึงมาจ้า เพิ่นเป็นเครือจ้า ส้มแซ่บจ้าพี่น้อง ส้มอันนี้ พอส้มใบออบแอบของเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาก็จะเพิ่มความหอมด้วยผักคุณนางตู่ของเฮาลงไปจ้า อันนี้สิเพิ่มความหอมให้กับแกงเห็ดของเฮาจ้าพี่น้อง แกงเห็ดถ้าบ่ใส่คุณนางตู่สิบ่เป็นตากินเลยจ้า สิบ่แซ่บ พี่น้อง หอมบ่จ้า ใส่คุณนางตู่ลงไปจ้าพี่น้อง รอให้น้ำเดือดจ้า ปรุงรสด้วยผงชูรสตามไปเด้อพี่น้อง พอผักอีตู่ของเฮาเริ่มหอมแล้ว เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงนัวพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ผู้ใดบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย ส่วนเฮาก็คือเก่าละจ้า มักนัวพี่น้อง โคเรโคเรจักหน่อยพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง หน้าตาแกงเห็ดของเฮาก็จะประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง เป็นเท่าใดแน่น้อพี่น้อง หอมบ่จ้า